สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า 80% ACY Security เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศออสเตรเลียค่า spread ถูกสามารถเทรด Bitcoin ได้นะครับ Eightcap เตรียมจัดงานสัมมนาดีๆ งานนี้งานฟรีนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ในหัวข้อจับจุดสัญญาณทองคำรู้ทันการเปลี่ยนเทรนไปกับ Eightcap ครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะที่ทรงตัวหลายสกุลเงินยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอย่างยูโรนี้อยู่บริเวณที่หน้าของตาราง สะท้อนบอกเราเลยนะครับว่า US ดอลลาร์ยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งยูโรทั้งทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินหลากหลายตัวเลยนะครับที่จับคู่ตรงข้ามกันกับ US ดอลลาร์นี้โดนกดดันทั้งหมดเลย สาเหตุหลักๆนะครับที่ในส่วนของตัว US ดอลลาร์นี้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาก็ยังคงเหมือนเดิมครับได้รับแรงหนุนจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับระยะยาวไม่ว่าจะเป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปี ต่างก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาทั้งหมดครับ เราไปดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้านี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ตลาดฟิวเจอร์ตอนนี้นะครับได้พลิกกลับเข้าสู่แดนบวกทั้งหมดแล้ว ดัชนีดาวโจนส์30 บวกอยู่ที่ 0.08% S&P 500 บวก 0.06% ขณะที่ NASDAQ ครับบวก 0.01% นะครับน้อยที่สุดเลยนะตามเพื่อน การเคลื่อนไหวของตัวตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไปที่ 0.29% S&P 500 ติดลบ 0.03% ขณะที่ NASDAQ ติดลบเยอะที่สุดครับ 0.58% โดยในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากรายงานการประชุมเดือนมกราคมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่าตัวของ FOMC Minutes ได้มีการระบุว่าเฟดจะเดินหน้าใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว นอกจากนี้ตลาดยังได้รับปัจจัยหนุนจากการรายงานยอดค้าปลีกของสหรัฐที่พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามครับดัชนี NASDAQ ปิดลบเป็นวันที่ 2 เนื่องจากนักทุนเทขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสาเหตุนะครับ สรุปแล้วใจความสำคัญของตัวแผ่นแถลงเนี่ยก็มีการระบุว่าเฟดจะยังคงทำในส่วนของตัว QE แบบนี้ต่อไปนะครับ ยาวไปจนถึงช่วงของไตรมาสที่ 1 ปี 2022 เลยหรือว่าปีหน้านั่นเอง ในส่วนของตัวแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะครับเรายังคงต้องจับตาดูก่อนว่าตลาดจีนเนี่ยซึ่งถือว่าจะเปิดทำการเป็นวันแรกนะครับจะมีลักษณะและก็แนวโน้มเป็นอย่างไร หากว่าหลังจาก 8 โมงครึ่งไปแล้วราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนักทุนฝั่งขาบายก็น่าจะเริ่มมีลุ้นแล้วนะครับว่าตลาดจีนจะเข้ามาทำการช้อนซื้อราคาทองคำที่มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาติดต่อกันเนี่ยหลายวัน แต่ถ้าสมมุติว่าเปิดมาแล้ว 8 โมงครึ่งราคาทองคำลงต่อตัวนี้นะครับทางด้านของตัว FX Street News ได้ให้ในส่วนของตัวแนวรับต่อไปครับทุกท่านอยู่ที่บริเวณประมาณ 1,765 ขณะที่ตัว 1,790 เนี่ยจะเป็นแนวต้านอยู่ที่ด้านบนนะครับยังไงฝากตัวนี้ไว้ด้วย และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมดครับ สวัสดีครับ